สวัสดีจ้า แม่แก้วจ้า มื้อนี้พามาเก็บหน่อไม้ค่ะ <laughs> บ่รู้ว่ากินได้บ่เด้อค่ะ หน่อไม้มันเป็นสี มันเป็นออกหน่อ ออกหน่อเป็นคล้ายๆ สีม่วงๆ หน่อยนึงแม่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า นี่แม่จ๋า มันเป็นหน่อแบบนี้แม่ค่ะ บ่รู้ว่ากินได้บ่ มันเป็น แต่ว่าอันนี้ลำต้นมันเป็น อันนี้เป็นสีเขียวแม่ค่ะ แต่ว่าหมู่เพิ่นนี่ หมู่เพิ่นข้างนี้จะเป็นออกสีไผ่สีดำบ่คะนี่แม่ มันก็เลยออกเป็นหน่อสีม่วงๆ แม่ค่ะ นี่แม่ นี่แม่ สิลองเด็ดไปเบิ่งมันกินได้บ่นอ <laughs> นี่ ลองเด็ดไปเบิ่งค่ะ นี่แม่ค่ะ อ๋อ อันนี้ข้างในมันเป็นสีเขียวอยู่นี่ นี่จ้า โอ้ย หักง่ายอยู่เด้อค่ะ ขนาดเสียงหักหน่อไม้แหม อุ้ย ครั้งแรกเด้อค่ะ อยู่อเมริกาได้มาเก็บหน่อไม้ <laughs> ครั้งแรกค่ะ อยู่อเมริกาได้มาเก็บหน่อไม้แม่ค่ะ หลายๆ แม่ค่ะ คุณทางในนี่ก็มีเสียงไพลินหน่อย เสียงไพลินหน่อยให้กำลังใจแม่ค่ะ เด็ดง่ายอยู่เด้อค่ะ เนี่ย แต่ว่าข้างในข้างนอกมันเป็นสีม่วง แต่ว่าข้างในมันเป็นสีเขียวอยู่ค่ะ เป็นแบบหน่อไม้ เป็นสีแบบหน่อไม้อยู่ค่ะนี่ เดี๋ยวจะลองไปเบิ่งค่ะว่ามันกินได้บ่ <laughs> นี่ค่ะ เต็มเลยหลายๆ ค่ะ มันออกหน่อใหม่ไหมค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนี่ค่ะ พุ่นน่ะ น้อยๆ เต็มเลยค่ะ เด็ดง่ายอยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ได้สี่หน่อแล้วหน่อไม้ โอ้ ไพลินนี่มาเล่นกับยายนางจ้า ไพลินนี่มาเล่นกับยายนางค่ะ อู้ ไพลินน้อยย่างบ่เซาเลยค่ะ ไพลินน้อยย่างบ่เซาเลย เออ ว้าวนะ มาแล้ว มาแล้ว ฝรั่งน้อยมาแล้ว อีหล่าน้อย อีหล่าน้อยมาเบิ่งน้ำพุค่ะ น้ำพุบ้านเพิ่นสวยๆ บ้านที่ไม่เกินค่ะ เสียงน้ำพุ ไพลินน้อยมาย่างเล่นกับยายนางจ้า อีหล่าน้อย เอ้ย หน้าใครคนสวย เสียงน้ำพุงามๆ ค่ะ น้ำพุ เสียงน้ำพุ นี่ป่าหน่อไม้ แม่แก้วมาเก็บหน่อไม้อยู่นี่ค่ะ
หน่อไม้ขึ้นเห็นบ่เนี่ย เป็นตอนเลย
หน่อไม้ขึ้นเต็มเลยค่ะ
เต็มเลย
นี่นะ คุณน่ะ
อ่ะ เหยียบ เหยียบ
เออ ไพลินนี่ ไพลิน เออ อันนี้ป่าหน่อไม้ค่ะ ป่าหน่อไม้เต็มเลย
ป่าหน่อไม้
ไพลินนี่ ไพลินนี่ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จ้า ไปกันกับน้องไพลินจ้า ไปทำลิ้นยังเลยค่ะ อายเลยเหรอ ไพลินอาย
No, I'm making face.
แม่แก้วกับน้องไพลินค่ะ พาไพลินมาหยิบอันมาเล่นค่ะวันนี้ นั่งเรือเล่นค่ะ วันนี้นั่งเรือเข้าเมืองจ้า ไปเลยไป ไปเลย ไพลินหน่อยยังมาเศร้าเลยค่ะ ไพลินหน่อย พี่ชาย วันนี้พาไพลินมาเล่นในเมืองค่ะ มื้อนี้จ้า นั่งเรือกลับบ้าน ตอนนี้กำลังกลับบ้านจ้า ไพลินหน่อยยังมาเศร้าเลยค่ะ ไพลินหน่อย อีหล่าน้อยเก็บหยังลูก ค่ะ อีหล่าเก็บหยังลูก อีหล่าเก็บหยังคะ อยู่กับป้าป้าเพิ่น ป้าป้า นั่นน่ะ เพิ่นเก็บอันนี้ ดอกต้นสนเนี่ย ดอกต้นสนเก็บใส่กระป๋องน้อยเพิ่นค่ะ มื้อนี้แม่มาหัด มารดน้ำผักค่ะ ก็มาเบิ่งที่ว่าเฮ็ดแปลงผักเมื่อวานนี่ค่ะ เฮ็ดรั้วกั้นนี่มันได้ผลบ่ อันนี้ได้อยู่ค่ะ อันเนี้ยกระต่าย เออ บ่แม่น กระรอกกับอันแมวบ่เข้ามาเลยค่ะ บ่เข้ามาขวัดแปลงผัก เดี๋ยวจะรดน้ำผักต่อค่ะ ไพลินนี่ ลาเฮ็ดหยังลูก แม่หดน้ำ แม่แก้วหดน้ำผักอยู่ อันพ่อเพิ่นเอาลูกไปถ่า <laughs> ไพลินเล่นกับป้าป้าบ่ลูก ว้า เฮ็ดเสียง เฮ็ดเสียงเสือน้อยบ่ลูก ไพลินนี่ เฮ้ย อยู่ซั่น เฮ็ดหยังลูก She make sound.
Oh, wow.
ฝรั่งน้อย
Hey.
ฝรั่งน้อยอยู่กับป้าป้า โอ้ ม่วนหลายค่ะ มักหลายได้ออกนอกบ้านค่ะ ไพลินน้อย ไพลินน้อย พุ่นไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ฝรั่งน้อย ดาวเรืองแม่แก้วได้เอาตะข่ายมาครอบไว้ค่ะ เดี๋ยวแมวเขามาขวัดค่ะ อันนี้ดอกสตรอเบอรี่ค่ะ กำลังออก ดอกสตรอเบอรี่สวยๆ ค่ะ ดอกบลูเบอร์รี่กำลังออกดอกค่ะ ดอกออกเต็มเลย อันนี้บลูเบอร์รี่คือกันค่ะ นี่ออกดอกเต็มเลย สวยๆ ค่ะบลูเบอร์รี่ อันนี้มีต้นองุ่น เออ ต้นอันนั้น สตรอเบอรี่น้อย อันนี้ราสเบอร์รี่จ้า อันนี้ก็บลูเบอร์รี่ <laughs> บลูเบอร์รี่นี่ต้นนี้บ่ออกเลย อันนี้แม่แก้วเพาะพริกไว้ค่ะ อันนี้ต้นองุ่นค่ะ ต้นองุ่น เสียงไพลินน้อย นี่องุ่นอีกต้นหนึ่งค่ะ องุ่นต้นนี้เอาลงดินแล้วค่ะเนี่ย อันนี้ได้ 2-3 ปีแล้วมั้งค่ะเนี่ย ปีแล้วได้กินหน่วยอยู่ค่ะ องุ่นค่ะ อันนี้กำลังจะออกใบออกก้านค่ะ ออกใบ ใบกำลังป่งค่ะ องุ่น บรรยากาศดีดีค่ะ บ่หนาวปานใดค่ะ อากาศเย็นค่ะ <laughs> ผักเริ่มป่งแล้ว อันนี้มีผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวกำลังเกิดค่ะ อันนี้ผักกาดหินค่ะ <laughs> แล้วก็มีผักคะน้าจ้า อันนี้เป็นมะเขือนะคะ มะเขือยังบ่ออกค่ะ นู่นเป็นหอมเขียวกำลังป่งค่ะ หอมเขียวค่ะ ฝั่งนั้นจะเป็นถั่วค่ะ ยังบ่ขึ้น ขึ้นนิดเดียวเองค่ะถั่ว อันไหนต้นไหนบ่ขึ้นก็สิซื้อเป็นแบบต้นสำเร็จรูปที่ว่ามันเป็นเบี้ยมาเอามาลงดินแทนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้แดดดีดีนะคะมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้ออกไปธุระข้างนอกบ้าน เพิ่งเข้าบ้านค่ะ ตอนนี้ก็มีทุ่มหนึ่งนะคะเนี่ย แต่ทุ่มหนึ่งแล้วแดดยังดีอยู่ แดดยังดีดีค่ะ เข้าซัมเมอร์แล้วแดดก็เลยดีค่ะ เพราะว่าบางมื้อก็ อาทิตย์เมื่อกี้เนี่ยนะ ฝนตกทั้งอาทิตย์ค่ะ แบบว่าหนาวทั้งอาทิตย์เลย อาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย รดน้ำผักเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า